อาการดีขึ้นไหมจ๊ะน้องมีนา
ดีครับ ยานวดน้ำ
อืม
นวด แต่ต้มน้ำก่อนเพราะว่า ต้มน้ำแล้วก็
อืม
ประคบแล้วก็ค่อยเอา ไอ้ ค่อยไอ้น้ำมันลุก
อ๋อค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ เราก็มาอยู่กับสวนหญ้าของสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้ควานพี่เล็กนะคะ คุณพ่อน้องตุลานะคะ ก็ มาตัดเอาหญ้าของน้องขุนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานก็พังน้ำหวานนะคะ มาตัดเอา แบ่งกันค่ะ หญ้ายังยังมีอยู่เยอะนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ
โยรู้เสีย
ก็จะตัดยากหน่อยนะคะ นี่นะคะ แข็งแรงมากค่ะ ตัดเร็วมาก
ครับ
พี่เล็กโทรให้หมอมาดูเราใช่ไหม
ครับสวัสดีครับโทรมาให้
จ้ะ
เพิ่นมาตอนก่อนก่อนหาโมงครับสี่โมงกว่า
อืม หมอหมอเขาว่าเป็นอะไรจ้ะ
เขาก็เพราะว่า เขาไม่ได้บอกลูกเขาไม่ได้ถามครับ
อืมแต่
เขาก็ฉีดยาเข็มหนึ่งครับให้ยากินครับที่ขา
อืมค่ะ
เออ
อาการอาการดีขึ้นไหมจ๊ะน้องมีนา
ดีครับ ยานวดน้ำ
อืม
นวด แต่ต้มน้ำก่อนเพราะว่า ต้มน้ำแล้วก็ประคบแล้วก็ค่อยเอา
อืม
ไอ้ ค่อยไอ้น้ำมันลุก
อ๋อค่ะ พอดีควานพี่เล็กให้หมอมานะคะ หมอก็ไม่ได้แจ้งอาการแต่ว่า
เอาออกเดินบ้างครับ
ฉีดยาให้แล้ว แล้วก็ให้น้ำยานวดนะคะ ยานวด
ไอ้นวดยากินด้วย
ยานวดยากินด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ออกเดินนะคะ
ครับเดินบ้าง ครับ ง่ายดีต้องแยกออกจากกันครับ
อ๋อค่ะ
กลัวเป็นโรคแล้วมันไปติดตัวเล็ก
คุณ อืมคุณคุณหมอแนะนำว่าให้แยกออกจาก จากช้างเชือกอื่นนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเป็นโรคแล้วจะไปติดช้างตัวเล็กนะคะ หนึ่งควานรักก็เอาช้างมาถึงแล้วนะคะ พาน้องสีดอขุนเงินมาจากทุ่งนานะคะ จะมาผูกที่หลักประจำนะคะ ควานพี่เล็กก็หาหญ้าคนเดียวนะคะ ช้างหลายเชือก มาแล้วค่ะ สุดหล่อเดินมาแล้วค่ะ ส่วนพ่อใหญ่ทองคำก็ผูกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงสระตรงนี้นะคะ
เออผมที่พูดนะ โอ้ ไปเหรอที่จังเห็น ไปกับพี่มาเนี่ย ขากลับมาเห็นใส่รถมอเตอร์ไซค์มานำบ่
ไหนก็พี่
ขากลับมาคือใส่มอเตอร์ไซค์มานำ
ไม่มอไซค์สิ
เอ๊ะคนละคันมาเลย
คนละขั้นหรอวะ
เออพี่ตัวเพื่อน
อืม
มาผู้เดียว
โอ้คนเดียวตลอดใช้เดียวครับ
โอ้ใช้เดี่ยวนะครับปานเล็กนะครับผม สวัสดีครับ
ควานรักค่ะ <laughs>
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับผม กำลังไปเอาสร้างเขาบ้านครับ
อ๋อล้างเงี้ย
ไปกู้เขา
โอ้เป็นเปล่าเลย โยรุดท้ายมันนึงรุดไหม
เยี่ยวรุด
โยบอกพี่
เขี้ยวหลุดนะคะ เดี๋ยวตัดออกก็น่าจะเห็นนะคะ
กำลังมาบ่พี่
น้ำหอดเลย พอดีนะบ้านแล้วมันใหญ่รถออกให้พอดีเอาของคุณเรา
โอ้ ไอ้คุณเงินกินอ้อยก่อนนะครับผม
อืมค่ะ
พอดีเห็นพี่เล็กมาตัดหญ้าผมเลยรีบมาดูนะครับ
ค่ะ
ว่าจะมาแต่เช้า
นึกว่าแต่มาแต่เช้านะครับผม
มาไม่มีครับ
พอดีติดธุระให้คุณหมอมาค่ะ
ครับ
หมอให้หมอมาดูอาการช้าง
หมอมา ดูอาการ
ครับ
ของพังมีนานะครับผม เมื่อเช้านี่ผมก็เข้าไปนะครับแต่
งั้นครับ
เข้าไป ไปเจอกำลัง วุ่นวุ่นอยู่นะครับ
อืมค่ะ
พอดีมีทีมงานนะครับจากบ้านแฟนของพี่เล็กนะครับมาขนทรายนะครับผม
ช่วยกันขนทรายเข้า
ครับ มีตั้งแต่เด็กหนุ่มวัยรุ่นนะครับวันนี้ควานรักไม่ต้องออกแรงนะครับผม
<laughs> ให้วัยรุ่นเขาออกใช่ไหมคะ
พอดีควานรักไปประชุมนะครับไปประชุมที่ทราชนะครับผม
อืมค่ะ
ไปประชุมเรื่องจะผลักดันดันนะครับ ทำแหล่งท่องเที่ยวที่ทราชนะครับผม
ที่ท่าลาดเป็นแหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านช้างใช่ไหมคะ
ครับ ครับ แต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับผม
อืม ก็แค่ มีแต่โครงการไว้ก่อน <laughs>
ครับ มีว่าจะทำแต่ไม่รู้ว่าจะลงมาตอนไหน
อ๋อค่ะ แค่พูดคุยกันเฉยๆใช่ไหมคะ
ครับ
ให้ครับอีกตัวหนึ่งเดียว
นี่เนี่ยพี่
ไหน
นี่
นั่น
อยู่นี่ค่ะ
ก่อนแจ็ควันนี้ผูกช้างใส่สระเลยนะครับผม
พ่อใหญ่ ลงสระควานรักด้วยค่ะ
<laughs> ลงสระไปเล่นน้ำในสระเลยครับ
เสียพิษ เสียพิษ
วัวก็กำลังจะ มาเข้าคอกแล้วนะคะ วัวของญาติๆนะคะ เดินมาแล้วค่ะ
ขุนเงินนี่เป็นช้างที่ กลัววัวนะครับ
น้องขุนก็กลัววัวนะคะ <laughs>
ตัวที่ไล่ไปทางไหนนี่ ไล่ขึ้นไปนี่ดิ
ไม่ใช่จะไล่เขามานี่บ่
บอ
ไล่ไปทางไหน
ไล่ขึ้นไม่
ได้ต้นเขาฝึกแล้วเหรอวะตี
ฝึกแล้วส่งแล้วครับ
ดู
ยืนประจันหน้าเลยนะคะ วัวก็เดินมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูอาการน้องขุนนะคะ
เวลากลัวต้องเอาหน้าสู้นะครับ ถ้าเอาหลังสู้นี่ไม่สู้นะครับคุณเงิน
เวลาอยู่อยู่ตัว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 มันมันหยันบ่จอบบ้างบ่
ไหน
จอบบ้างเคยจอบบ้างบ่
ที่ไหน
แต่อยู่แต่มันมันหยันบ่
ย่านคือกันแต่ว่า
แม่นบ่
อืม
ไรไร
ไรอยู่ในห้องมันหยัน
บ่อยู่น้ำเผากับไรคือกัน
ที่
ครับ แต่ว่าเขาแรงมาก แลนลบเขา
ต้องหันหน้าเข้าหาวัวนะคะ
หมอมาอะไรจะไหนเนี่ยเหรอพี่
เนี่ยเนี่ยมัน ฮะ
หมอมาอะไรจะไหนเนี่ย
เขาก็บอกโลกว่าแต่ว่าบ่เกี่ยวกับการบาดเจ็บยังหรอก เป็นตัวมันเห็นว่า แต่ใครคือจังตัววานล่ะ
ดูนะคะ
พอดีพอพันเลยบ่เนี่ย โอ้ยหน่อยนี่เนาะ
วัวเยอะเลยค่ะ ไปทางนู้น วัวเยอะนะคะ นี่เป็นของญาติญาตินะคะ อืม อืมไปละค่ะ น้องแต้มก็มานะคะ
วันนี้ วันนี้พี่เล็กเป็นสีเหนื่อยๆล้าๆนะครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับผม
อืม พักก่อนนะคะ
ต้องพักนะครับ วันรักจะรีบเอาขุนเงินเข้าเข้าหลักให้หญ้าให้อาหารแล้วก็จะไปกู้ข้าวนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวมานะครับผม
เห็นเพิ่นเอาถึงได้อยู่ตัวนึง
ให้กินอ้อย
ยืนกินอ้อยนะคะ
เดี๋ยวจะเอาไปกินน้ำ ควานแจ็คก็ไปไหนไม่รู้นะครับผูกช้างไว้นี่
ควานแจ็ค
สงสัยไปเกี่ยวข้าวนะครับพ่อการเกี่ยวข้าวได้ยินข่าว
น่าจะไปเกี่ยวข้าวนะคะพ่อใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ลงสระวันนี้แช่น้ำทั้งวันเลยนะคะพ่อใหญ่ทองคำลูกวัวจะมานี่หรือเปล่า <laughs> น้องขุนก็จะตกใจนะคะ
คนสีเฮฮาครับ
ค่ะเดี๋ยวควาญรักก็พาสีดอขุนเงินไปกินน้ำนะคะ ส่วนพี่เล็กก็จะตัดหญ้าเอาไปให้กับน้องมีนาคุณแม่วันดีนะคะ
ครอบครัวน้องตุลาครับผม ตัดไปให้หญ้าสวนนี้แบ่งไปหลายท่านแล้วนะครับผม
อืม
ทั้งน้ำหวานทั้งพ่อใหญ่ทองคำทั้งภูผาโบวี่ทั้งชัยมงคลนะครับผม หลายท่านแล้วครับ แต่ไม่หมดสักทีนะครับ สงสัยเป็นกับผลบุญนะครับ งอกมาเรื่อยนะครับ
<laughs> ตัดตัดไม่ทันใช่ไหมคะ
งอกมาก็ได้ตัดเรื่อยนะครับหญ้าที่ผมสงสัยว่าหญ้าที่แจกให้ให้ช้างไปนี่จะเจริญงอกงามนะครับเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะยิ่งให้ยิ่งยิ่งเยอะใช่ไหมคะ
ครับยิ่งให้ยิ่งเยอะนะครับผม
ตัดไม่หมดสักที ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากไปกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ มีสองช่อง ช่องสีดอขุนเงิน แล้วก็ช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ